อ่ะสวัสดีค่ะ อ่ะ เราเป็นคนไทยนะคะ ต้องยกมือไหว้ สวัสดีขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่เกมฮิตติดเกมกับ SpS Channel ค่ะ จันทร์พุธศุกร์นะคะ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีตรงนี้ค่ะ สองชั่วโมงเด้อ มาทักกันก่อน มาคุยกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะลงเกม สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ พัดลมนะคะ พัดผมปิวเวินเวิน <laughs> ไม่มีแอร์ก็อย่างนี้แหละ <laughs> อยู่ตามอัตภาพ มาใครว่างก็มา ทักได้หน้าช่องหน้าเพจนะคะ ขอต้อนรับเพื่อนๆทั้งสามช่องทางด้วย SpS Channel นะคะ Facebook Fanpage YouTube Channel แล้วก็ Twitch ค่ะ เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ แอบไปทำภารกิจ <laughs> ขี่น้อน โอ้ ทุลักทุเลมากนะคะ กว่าจะไขปริศนาได้นะ เออ มันต้องแลกซื้อนะคะ อ่ะ รับของรางวัลก่อน ได้รถ ได้รถ เนี่ย ภารกิจตรงนี้นะคะ จะได้ตัวละครเนาะ เราต้องแลก แลกตัวนี้ นี่ นี่มาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เข้าไปทำภารกิจ ในแผนที่เขาจะแสดงสัญลักษณ์ในภารกิจอยู่นะคะ อ๋อ เริ่มต้นจากไหนล่ะ ลืมแล้ว <laughs> แต่ตอนนี้นะ ปูมาที่ตรงนี้แล้ว อ่า ก็คงต้องเก็บไอ้เจ้าสามเหลี่ยมนี่แหละนะคะ ให้ครบ เท่าไหร่ สุดท้ายได้ตัวละครนะ ก็ต้องไปทำภารกิจสุดท้ายอีกอะ ได้การ์ดตรงนี้นะ ไอ้สามเหลี่ยมกับการ์ดสี่เหลี่ยมเนี่ย คนละตัวกันนะ อ่า ทำกับเจ้าดิ่ง <laughs> เล่นกับเจ้าดิ่ง อย่า อย่าติด นี่ก็สิทธิ์เด้อ สาวสวย อ้าว ดูแคลนสิ อ้าว ดาวเด่นประจำสัปดาห์ ไม่มีเหรอ อ๋อ วิธีเข้าร่วมสงครามแคลนเหรอ ยังไม่ขึ้นใช่ไหม ตอนนี้สมาชิกแคลน สามสิบ คนแล้วนะ สามสิบทับสี่สิบ นะจ๊ะ ยังรับได้อีกนะ แล้วก็ขยายเลเวลไปเรื่อยๆนะจ๊ะ อ่ะ ไม่มีอะไร คุยกันก่อนนะคะ ใครจะมาคุยก่อนลงเกมวันนี้ เรามาก่อนเวลานะคะ ให้เห็นหน้าค่าตาให้คุยกันก่อน ของรางวัล ของรางวัล ของรางวัลจดหมายเพื่อน ส่งให้เพื่อนก่อน อ่ะ ไม่มีอะไรแล้วนะคะ เดี๋ยวเข้าห้องรอ สีชมพูไหมล่ะ อะไรก็สีชมพูนะ ถ้าขึ้นแกรนด์มาสเตอร์สามนะคะ ถึงจะได้ไอ้เจ้าตัวหุ่นยนต์ สีชมพู สีชมพู ตอนนี้มีใคร อ่า มีเจ้าดิ่ง เจ้าดิ่งแล้วใครอีก คนอื่นอยากเล่นด้วยอ่ะ ขอเข้าห้องเลยนะ ว่าจำ จำชื่อไม่ได้นะ ใครมั่ง เสาร์อาทิตย์ผ่านมาก็มาเล่นด้วยนะ น้องอีวิลแล้วก็น้องบอลอะไรประมาณนี้แหละ จำไม่ค่อยได้ สิบแปดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีแล้ว <laughs> ทั้งจอทีวีมือถือหลายเครื่องนะ ก็ต้องตั้งค่าให้มันทำหน้าที่หาเงินไปด้วยนะคะเพื่อนๆตอนนี้ <laughs> ต้องเข้าแอปที่มันแบบว่าเปิดหน้าจอค้างทิ้งไว้ แต่ว่าเปิดแล้วได้เงินไปด้วย เก็บเหรียญเก็บคะแนนไปด้วยนะคะ อ่ะ ทำอะไรแต่อย่างเนี่ยมันต้อง อ่า มันต้องได้ประโยชน์พร้อมๆกัน <laughs> พร้อมหรือยัง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีแล้ว อ่ะ ใครอยากเล่นนะคะ ขอเข้าห้องได้เลยเนาะ อาจจะไม่ทักหน้าเพจอะไรนะคะ เดี๋ยวถ้า เอาก็ดูแหละ ถ้าดูไปแล้ว แล้วทีมไม่เต็มนะ ก็สามารถขอเข้าห้องได้ อ่ะ เดี๋ยวลงเกมแล้วนะคะ แล้วก็จะปิดกล้องมือถือไปด้วยเลย เพราะว่าอาจจะด้วยว่าแรมไม่พอแหละ ถึง สิบสอง แต่มันก็ใช้ไปแล้ว สาม หรือ สี่ นี่แหละในระบบนะ มันก็เหลือไม่เท่าไหร่นะ ถ้าเปิดกล้องเนี่ยหน่วงแน่นอน <laughs> อาจจะเป็นเพราะแรมนั่นแหละ แรมไม่พอนะคะ ต้องเยอะกว่านี้ อ่า อนาคต มันเป็นเรื่องของอนาคตนะ ว่าจะลงทุนอะไรยังไงนะคะ แต่ตอนนี้เราก็ต้องปรับให้เข้ากับสิ่งที่มีอยู่นะคะ ลงเกมก่อนนะ เดี๋ยวประมาณจบสตรีมนะคะ มาเจอกันใหม่จ้า